ชุมชนระบบนิเวศแห่งของสหรัฐอเมริกากำลังใส่ทุกอย่างแบบนั้น การทำธุรกรรมเพื่อการค้าที่นั่น มาว่ามาจากอะไร 40% และเพื่อให้น้อยลงคุณต้องทำทิ้งทรัพย์สินนั้นไว้เป็นเวลา1 ปีโดยไม่มี ใช้มันเพื่อลดอัตรานั้นลง 22% ถึง 25% บอกว่าเมื่อคุณขายโครงการของคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม กรณีเราหนึ่งและส่งต่อไปยังเหรียญมั่นคงดาวสิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำจ่าย ภาษีจากกำไรจากการขายนั้น ฉันอยากให้คุณเห็นรายละเอียดทั้งหมด บริษัทได้เปิดตัวเว็บพอร์ทัลใหม่ ดังที่คุณทราบ บริษัทได้ปรับใช้บล็อกเชนเสร็จสิ้นแล้ว 19 นาฬิกา พอดี เวลาปานามาเวลาโคลัมเบีย เวลาเอกวาดอร์เซิร์ฟเวอร์เปลี่ยน เพราะในขณะนั้นเซิร์ฟเวอร์อยู่ข้างพวกเขา คุณสามารถย้ายจากโลกเก่าไปยังเครือข่ายสาธารณะของโพลีกอนโดยอัตโนมัติได้อีกต่อไป จะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่ไม่ไป เราไม่รู้ มีเพียงบริษัทเท่านั้นที่จะแจ้งให้คุณทราบว่าข้อกำหนดและเงื่อนไขใหม่จะเป็นอย่างไร จากมุมมองของฉัน ฉันคิดว่าจะมีข้อกำหนดและเงื่อนไขใหม่ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายสยที่มอบให้และตอนนี้บริษัทต้องเข้าสู่ระยะใหม่ ฉันหวังว่าคุณจะเห็นสิ่งใหม่ๆ ที่พวกเขาทำเพราะมันน่าสนใจ และนี่คือเว็บพอร์ทัลดูความงาม คุณสามารถเลือกโลโก้และภาษาที่โดดเด่น มีหลายภาษาให้เลือกที่นี่ภาษาอังกฤษ เยอรมัน อิตาลี ญี่ปุ่น เกาหลี โปรตุเกส รัสเซีย สเปน และภาษาเวียดนาม ภาษาเหล่านี้ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในเว็บพอร์ทัลใหม่นี้ หากพบสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมคุณสามารถไปที่นี่ และตรวจสอบข้อมูลที่บริษัทให้ไว้ ข้อมูลที่น่าสนใจ มันบอกว่า ต่อไปเป็นเครือข่าย 1 ล้านคน เราให้บริการมากกว่า 190 ประเทศ เรามี IMA ซึ่งเป็นเครือข่ายนักการตลาดอิสระที่ครอบคลุมทั่วโลก เราใช้บล็อกเชนโพลีกอนมาตั้งแต่ปี 2023 ระบบนิเวศหนึ่งเดียวและ โครงการทั้งหมดถูกรวบรวมเข้ากับบล็อกเชนสาธารณะนี้สำคัญ ปรับปรุงความสามารถในการปรับขนาดและประสิทธิภาพ เรามีวิธีแก้ปัญหาตาม ปฏิบัติตามกฎระเบียบ KYC ที่กำหนดโดยสหภาพยุโรป โดยการใช้ ระบบการยืนยันตัวตนแบบ กระจายอำนาจโดยใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนที่พัฒนา จัดเก็บและป้องกันอย่างปลอดภัย ข้อมูลลูกค้าและทรัพย์สิน คุณสามารถค้นหาข้อมูลที่นี่คูและดูผลิตภัณฑ์ได้ที่นี่ มีสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่ง หากคลิกจะพบบทสรุปว่า One Academy คืออะไร
โลกเปลี่ยนไปชัวร์ อนาคตของการซื้อขายกำลังเปลี่ยน
องค์กรการกุศลหนึ่งก็อยู่ที่นี่ด้วย นอกจากนี้ยังให้ข้อมูลที่สำคัญและ มันบอกคุณเกี่ยวกับ วันวีต้าผลิตภัณฑ์ทางกายภาพที่มุ่งเป้าไปที่การต่อต้านริ้วรอยทุกอย่าง
ครั้งเดียว
นี่คือตลาดกลางของเราที่คุณโฆษณาผลิตภัณฑ์และ บริการทั้งหมดของคุณ ข้างใน ชุมชนของเรามีแอปพลิเคชันที่กำลังพัฒนา One Voyage โรงแรมที่พัก คุณสามารถใช้ค่ายวันได้ทั่วโลก สามารถใช้เยี่ยมชมสถานที่สวรรค์การล่องเรือ และการเดินทางทางอากาศได้เช่นกัน ให้คุณเช่ารถทุกประเภทและโปรโมชั่นต่างๆ ภายในได้แล้ว คุณสามารถดูนิมิตได้ที่วันเบอร์อีด้านล่างวิสัยทัศน์ของบริษัทมีรายละเอียด วิสัยทัศน์ของบริษัทซึ่งมีสำนักงานใหญ่ในกรุงฮานอยแห่งนี้คือการสร้างระบบนิเวศของเวียดนาม วันดำเนินงานร่วมกับ เครือข่ายพันธมิตรการตลาดอิสระที่เรียกว่า IMA ในกว่า 190 ประเทศ ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่ โลกเราเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง เราสร้างเทคโนโลยีล้ำสมัยที่เชื่อมโยงผู้คน เราสร้างสภาพแวดล้อมที่สมาชิกเติบโตและพัฒนาร่วมกัน โครงการที่ยอดเยี่ยม ข้อมูลทั้งหมดนี้อยู่ในเว็บพอร์ทัลที่ได้รับการปรับแต่งใหม่มีการประสานงาน และได้รับการปรับปรุงเพื่อให้คุณสามารถรับปี 2025 ด้วยความสว่างและแสงได้และฉันอยากจะคุณตอนนี้ว่าทำไมถึงมีแอป นี่ไม่ได้อยู่ในเว็บพอร์ทัล ดังนั้นไปที่ด้านบนของเว็บพอร์ทัลแล้วคลิก ลองหาดูสิ สินค้าอยู่ไหน หากคุณคลิกที่นี่ คุณจะถูกโอนไปยัง One Academy One โดยอัตโนมัติ ปรากฏขึ้น ขาดองค์กรการกุศลหนึ่งแห่ง Vita Deal Checker หนึ่งแห่ง และ Forex Deal หนึ่งแห่ง เกิดอะไรขึ้นกับ Hana Forex ให้ฉันให้มุมมองของฉันแก่คุณ ต่อไปนี้คือความคิดของฉันเกี่ยวกับนิมิตและหัวข้อต่างๆ คือ 1. Forex ได้รับการพัฒนาเพื่อเรียนรู้วิธีการซื้อขายภายในระบบนิเวศ แต่อย่าใช้โทเค็น ERC20 ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นโทเค็นที่ออกแบบมาเพื่อเก็งกำไรราคา ดังนั้นจึงมีจุดประสงค์ให้ทำเช่นนั้น ภายใน Forex 1จะมีคู่สกุลเงินดิจิทัล แม้ว่าจะเป็นสกุลเงินที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินที่มีเสถียรภาพก็ตาม กฎเกณฑ์เหล่านี้ทำให้ทุกอย่างซับซ้อนขึ้นในการเคลื่อนไหวแต่ละครั้งที่คุณทำ เช่นธุรกรรมผมอยากจะบอกคุณว่าผมซื้อบิตคอยน์ในราคา 50,000 ปัญหาคือตราบใดที่มันถูกเก็บไว้ในกระเป๋าเงินนั้นก็ไม่มีปัญหา รายละเอียด ไม่เห็น เมื่อบิตคอยน์ขึ้นไปถึง 100,000 มีกำไรเป็น0 ล้านจากการขายมัน คุณควรย้ายไปที่หนึ่งในเหรียญเสถียรที่มีการควบคุมอัตโนมัติ ผ่านทางบูธภาษีขอแจ้งให้ทราบว่าอัตราภาษีในสหภาพยุโรปสูงมาก ในอเมริกา คุณจะถูกเรียกเก็บค่าธรรมเนียมนี้หากคุณขายสกุลเงินดิจิทัลของคุณให้กับ เป็นตลาดคุมขังหรือคอกม้าฉันเพิ่งรู้เรื่องนี้ ฉันอยากจะแจ้งให้คุณทราบหากคุณซื้อ หากคุณแลกเปลี่ยนบิตคอยน์หรือสกุลเงินดิจิทัลเดียวกันคุณจะไม่ต้องจ่ายภาษีใดๆ อย่างไรก็ตามหากคุณเปลี่ยนจากบิตคอยน์เป็นอีเธเรียมหรืออีเธเรียมเป็นคุณจะต้องจ่ายภาษี นักบัญชีจากภาคเหนือกล่าวว่าสหรัฐอเมริกา อัตราภาษี เรากำลังทำธุรกรรมประเภทนี้ทั้งหมด เพื่อวัตถุประสงค์ทางการค้าเดาว่ามันคืออะไร 40% และอัตราส่วนนี้ หากต้องการลดระดับลงทรัพย์สินจะต้องไม่มีการใช้งานเป็นเวลา 1 ปี 22-25% ซึ่งหมายความว่าเมื่อคุณขายโครงการที่คุณเคยมีส่วนร่วมไม่สำคัญว่าจะเป็นอย่างไร ในกรณีของเราหนึ่งและโอนไปยังเหรียญที่มั่นคงลองทายดูว่าคุณต้องเสียภาษีเท่าไหร่ เกี่ยวกับกำไรจากการขายเหล่านั้น เป็นวิธีเดียวที่ระบบไม่สามารถเก็บภาษีได้ เชื่อหรือไม่ว่าคุณกำลังซื้อสินค้าและบริการตัวอย่างเช่น คุณมีบิตคอยน์และคุณต้องการซื้อเรือหรือบ้าน เพราะคุณบันทึกไว้คุณก็สะสมแล้ว คุณต้องการที่จะเป็นเศรษฐีและซื้อบ้านด้วยบิตคอยน์ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าหรือไม่ คุณทำงานอะไรเมื่อคุณเปิดธุรกรรมบุคคลนั้นจะส่งบิตคอยน์ไปให้บุคคลอื่น การทำธุรกรรมแบบ PER to PER เกิดขึ้นสำหรับผู้ที่ต้องการขายกระเป๋าเงินบิตคอยน์ที่บ้าน มันจะย้ายจากกระเป๋าเงินบิตคอยน์หนึ่งไปยังอีกกระเป๋าหนึ่งโดยอัตโนมัติ ดังนั้นจึงไม่มีปัญหา พวกเขาเสนอบิตคอยน์สำหรับทุกสิ่งที่คุณต้องการซื้อรวมถึงทรัพย์สินเรือบ้าน และอื่นๆ และคุณไม่ต้องจ่ายภาษีโดยอัตโนมัติ อย่างไรก็ตามหากคุณแปลงบิตคอยน์เหล่านั้นเป็นนัสคุณจะต้องจ่ายภาษีอยู่แล้วดูรายละเอียด หากมีผู้อื่นซื้อและแปลงเป็นสกุลเงินทั่วไป พวกเขาจะต้องเสียภาษีด้วย มิฉะนั้นคุณขัดต่อกฎหมายของประเทศทางตอนเหนือ ยอมรับคำพูดของฉัน ที่ ซึ่งกำหนดให้มีการดำเนินการทุกที่ เราจะจัดการอย่างไร นอกจากนี้เนื่องจากเป็นสินทรัพย์สกุลเงินดิจิทัล จึงมีข้อได้เปรียบในการซื้อผลิตภัณฑ์และ บริการโดยใช้เครื่องมือเขย่าการค้า ไม่จำเป็นต้องแปลงเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่มีเสถียรภาพ ดังนั้นคุณไม่ต้องเสียภาษี จ่ายภาษีสำหรับการซื้อโดยตรงจาก DealShaker และผู้ขายหนึ่งในกระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งและอีกใบอยู่ในกระเป๋าเงินอีกใบหนึ่งดูรายละเอียดจากผู้ขาย มันอยู่ใน ฉันต้องแปลงวันเป็น อสย้ายจากสกุลเงินดิจิทัล ที่ไม่เสถียรกับหรือ หากคุณต้องจ่ายภาษีเมื่อแปลงอสซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่เสถียร หากคุณอาศัยอยู่ในสหภาพยุโรปคุณอาจรู้อยู่แล้วว่าภาษีของคุณจะเป็นอย่างไร หากคุณอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา หากคุณรู้อยู่แล้วว่าอยู่ระหว่าง 40% ถึง 22 ถึง 25% คุณควรหาข้อมูลเพิ่มเติม 6 ต้องการค้นหาอัตราส่วนที่ถูกต้องในระบบบัญชีกฎหมายของสหรัฐอเมริกา คือ แต่ข้อมูลที่พวกเขาให้ฉันนั้นอยู่ในช่วงนั้นนี่คือ ฉันหมายถึงว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในปี 2025 หนาแน่นมากน่าเสียดายที่สกุลเงินดิจิทัลทุกประเภท ทุกคนที่ถือ เมื่อคุณแปลงเป็น stablecoin คุณจะต้องจ่ายภาษีในหลายประเทศในปัจจุบัน แม้ว่ากฎหมายประเภทนี้ จะยังไม่มีการดำเนินการในสหภาพยุโรป ก็ตาม ระบบการจัดเก็บภาษีจะเริ่มใช้ในปี 2568 ผ่านพระราชบัญญัติไมก้าและหลายประเทศคาดว่าจะปฏิบัติตาม โปรดเขียนใบเรียกเก็บเงินนี้ และนำไปใช้กับประเทศของคุณดังนั้น คิดให้รอบคอบเกี่ยวกับสิ่งที่คุณกำลังจะทำ ใจเย็นใจเย็นนะอย่าเครียดคุณอยากไปฟิตแล้วเผามันให้หมด ฉันสูญเสียเงินจำนวนมากด้วย ฉันหวังว่ากระบวนการนี้จะเป็นไปด้วยดีและเราจะมาดูกันว่าแนวโน้มเป็นอย่างไร และจะแล้วเสร็จเมื่อใด เมื่อกฎระเบียบมีผลบังคับใช้คุณจะได้รับประโยชน์ เพราะจะกลายเป็นวิธีการชำระเงินไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน คุณสามารถซื้ออะไรก็ได้ที่คุณต้องการโดยไม่ต้องแปลง หากคุณไม่มีอะไรที่จะซื้อคุณจะต้องจ่าย ใช้การเข้าถึงเครื่องบันทึกเงินสดของทุกระบบในโลกโดยตรงแต่เราต้องทำ โปรดตรวจสอบข้อบังคับทั้งหมดก่อนหากคุณชอบ ข้อมูล ไปที่ oneecosystem.eu และสังเกตการทั้งหมด เนื่องจากเว็บพอร์ทัลมีความสวยงามที่น่าสนใจ มีข้อมูลมากมายที่ฉันยังไม่ได้กล่าวถึง ดังนั้นเราจึง ทิ้งมันไว้ที่นี่นั่นคือเหตุผลที่กฎเกณฑ์เหล่านี้ เนื่องจาก ONE Forex นี้จะไม่ถูกเปิดใช้งานมา คุณจะไม่มีแพลตฟอร์มการซื้อขาย ดังนั้นฉันจึงจัดการ นั่นคือสิ่งที่ผมพูด ในระยะยาวหากคุณตาย และมีการประเมินแบบตัวต่อตัว ระบบนั้นก็จะหายไป อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศจะหายไปเรื่องของการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลทั้งหมดอยู่ที่ น่าเสียดายที่เมื่อมีกฎระเบียบระบบเหล่านี้ จะหายไปเพราะพวกเขาทำให้มันแพงเกินไป หากคุณได้รับ 10%ของ 10%นั่นจากธุรกิจคุณจะต้องจ่ายภาษี คุณจะทำงานให้กับรัฐบาลและ สิ่งที่คุณจะได้จากเรื่องนี้ ธุรกิจการค้านั้นจะไม่ทำงานสำหรับคุณสิ่งที่เหมาะสำหรับคุณคือการใช้สกุลเงินดิจิทัล เนื่องจากเป็นระบบที่ล้าสมัย จึงนำการเก็งกำไรมาไว้เบื้องหลังเป็นวิธีการชำระเงิน ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับความสนใจการติดตามดูจนจบเราจะพบกันในต่อไปขอบคุณครับ
การชำระตัดผ่านบล็อกเชนล้ำไปกว่าใครทำให้ทุกการที่ใช้ปลอดภัยกว่าเดิม ไม่ต้องรอนานเงินถึงปลายทางเสมอ เรื่องของความสะดวกโลกเปลี่ยนไปชัวร์การชำระผ่านบล็อกเชนล้ำไปกว่าใครทำให้ทุกการ